นครนายก อี พี สอง เริ่มเลย เขื่อนขุนด่านปราการชล เราเคยมาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว แต่ไม่เคยขึ้นบนสันเขื่อนสักที เรากำลังจะลงเรือ ไปเขาช่องลม ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราเลยนะ ที่มาเขาช่องลม เป็นการเดินทางที่แสนพิเศษมากๆ เพราะเราเป็นคนกลัวน้ำ แต่พอมาเห็นวิวธรรมชาติ ท้องฟ้าสวยๆ หญ้าเขียวๆ ทำให้เราลืมความกลัวนั้นไปเลย เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบบรรยากาศแบบนี้มาก ถ้าไม่ติดว่าอากาศร้อนมากไปนะ ที่เนี่ยคือที่ที่สวยที่สุดเลยแหละ เราชอบบรรยากาศที่นี่มากๆเลยนะ ที่แรกที่เรามาจะเป็นแบบนี้ จะเป็นน้ำตกอะไรเราก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่รู้ว่าสวยมากๆจริงๆ นี่คือที่ที่สอง วิวดีมากๆ จะเป็นลานกว้างๆ หญ้าเยอะๆหน่อย ตรงเนี้ยจะเป็นต้นน้ำ ซึ่งสวยมากๆเลยนะ เราชอบมากๆเลย อยากอยู่ที่นี่นานๆ แต่อากาศร้อนมาก ทริปนครนายกจะเป็นที่ที่เราไม่ลืมเลย เวลาของความสุขผ่านไปไวเสมอ คว้าเอาไว้นะ